ต่อไปนะคะ เป็นการตำน้ำจิ้มนะ ถั่วตัดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำถั่วตัดให้ละเอียดก่อนนะคะ ให้ละเอียดนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรใครสูตรมันนะ แล้วเราก็พอแหลกเราก็ ตักนี่ออกนะคะ เสร็จแล้วก็มาตำพริกกระเทียมรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แล้วแต่เรานะ ตำให้แหลกเลยค่ะ เดี๋ยวแหลกแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ถั่วตัดลงไปเลยค่ะ ใส่ไปทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ รสไหนเราก็ปรุงเอานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำอุ่นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้มันข้นมากนะคะ เดี๋ยวถั่วตัดเขาจะอืดอีกนะคะ เดี๋ยวถั่วตัดเขาจะอืดอีกนะ แล้วเราก็คอยตามไปนิดนึงนะคะ บุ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 ให้นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ให้ถั่วลิสงที่เป็นเม็ดนะคะ ให้มันละเอียดนะคะ ใส่ไปอีกหน่อยนึงค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ ชอบรสไหนนะคะ แล้วก็ปรุงเอานะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ปรุงได้ที่แล้วนะคะ ตักใส่ชามเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักชีโรยเลยค่ะ โรยผักชีนิดนึงนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ